ซื้อดินบัวด้วยค่ะ ดินบัว ดินบัวสักสามถุง แล้วก็ดินปลูกผักด้วย ดินใบก้ามปูก็มีนะจ๊ะตรงนี้นะคะ อันนี้ดินปุ๋ย นี่นะคะทุกคน ดินบัวเอาสองค่ะ สองหรือสามคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ สี่ถุงเอาสี่ถุงค่ะ โอเค
ก็บัวห้าสิบบาท เนี่ยเนี่ยกระถางลายสวยๆเยอะ
ค่ะ โอ้ นี่กระถางสวยๆ อันนี้แบบว่าเนาะไปปลูกต้นไม้
อ่าไม้มงคลต้องใช้พวกนี้ค่ะ
ปลูกไม้มงคลสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อยู่ซอยมับตะโต้นะจ๊ะพี่น้อง
ขายดินขายต้นไม้ขายไม้มงคล
ครัวตายายนะคะ โอ้โห ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะคะคุณป้าคะ
ค่ะ อ่าลงลงหน่อยค่ะเพราะป้าแต่เล่นเล่นเล่นไม่เป็นค่ะช่วยขายให้หน่อย
<laughs> อ่าโอเคค่ะ ลง YouTube ทุกคนมาดูได้นะจ๊ะ อยู่ซอยมาบตะโต้ค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะ
โอ้โห นี่ดอกบัวคุณป้าปลูก
ตัวตายายเนี่ยคุณคุณดูจันขาวดิฉัน
แมวด้วยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๊ะ
มีมีลูกแมวเยอะเลยถ้าใครอยากได้ให้ฟรีเลย
อ๋อค่ะ ที่บ้านหนูก็เยอะ
มียี่สิบกว่าตัวคุณก็ออกมา
<laughs> โอ้โห นี่
นี่คุณดูไม้มงคลป้านะออกทุกอย่างเห็นไหมอันนี้คือจันขาวอันนี้จันเขียวอันนี้จันเหลืองออกดอกมาเลยเห็นไหม้
โอ้ ค่ะ โอ อันนี้เขาต้องการน้ำเยอะไหมคะ หรือว่ายังไงคะเนี่ย
ไอ้น้ำน้อยๆหน่อยค่ะ
น้ำน้อยๆใช่ไหม โอ้โห สวยงามมาก
มีนะคะเนี่ย นี่พวกเสน่ห์จันทร์
โอเคค่ะ
อันนี้กำลังออกดอกเห็นไหม
อันนี้ อันนี้ว่านอะไรนะคะกวัก
กวัก กวักมรกต
กวักมรกตเนาะ
จ้า
โอ้ ถ้าออกดอกนี่จะรวยใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> โอ้โห
นี่นี่ออกดอกเต็มเลยค่ะ ลงให้ป้าหน่อยไอ้ไอ้ไอ้นี้ก็ออกดอกคุณเห็นไหมเนี่ยพัดโบกเนี่ย
อ๋อ อันนี้พัดโบกนี่เขาชอบอยู่กับน้ำใช่ไหมคะ
จ้าปลูกปลูกอย่างเดียวกับดินบัวคุณ
อ
พัดโบกืเป็นไม้มงคลอันนู้นกระถางนู้นก็ออกดอกเห็นไหมออกดอก
ม สวยมาก ค่ะ
ข้างในนู้นก็ออกนะคะ
โอ้ ที่นี่ไม้มงคลล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชมจ้า
จ้าขายแต่ไม้ ค่ะขอบคุณนะคะทุกสาร
<laughs> ร้าน
ป้าทำไม่เป็นไง
ร้านตายายเนาะอยู่ตรงครัวตายาย
ครัวตายาย
โอเค อยู่ตรงซอย
บ้านมาตะโต้ซอยหนึ่ง
ซอยมาตะโต้ซอยหนึ่งนะจ๊ะ คุณผู้ชม แวะมาอุดหนุน
นี่นี่ตรงนี้คุณเห็นไหมออกดอกเต็มเลยไหมไม้มงคล
นะจ๊ะ โอ้ นะคะเนาะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย โอ้โห แปลกๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย
ป้าป้าขายแต่ไม้มงคล
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอเคจ้า
ตอนแรกเป็นร้านอาหารแล้วมันเงียบก็เลยเอาต้นไม้มาลงเพราะว่าอยู่กรุงเทพป้าก็ขายอย่างนี้ไง
ค่ะ ช่วงนี้เงียบค่ะเนาะต้องขายอะไรเนาะ
เงียบค่ะ
จ้าทุกคนจ้า โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แวะมาดูนะจ๊ะ
ข้างในก็มีนะคะเนี่ย
ค่ะ โอเค
ถ้าถ้าคุณจะเอานะกระถางละสามร้อยน่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
นั่นน่ะคุณอันอันนู้นนะคุณนู่นน่ะเอาอ่ะ
อันนี้กระถางละสามร้อยเหรอคะ
จ้าเนี่ยเนี่ยสามร้อย
โอ้ นี่นะจ๊ะ
กำลังออกดอก
สามร้อยสามร้อยใครสนใจ อันนี้ อันนี้โมกหรือเปล่าคะ
โมกค่ะโมกกระสักกำลังออกดอกก็มีนะ
อ๋อ
กระถางละสามร้อยสามร้อยเนี่ย
โอเคสวยมากเลยค่ะ
ยกไปได้เลยค่ะแต่แต่อันนี้ต้องสี่ร้อยเพราะกระถางใหญ่แต่พวกนี้คิดสามร้อยเลย
โอเค ค่ะ
โม่กระถางปานีผูกพันรัตน์ค่ะ ร้านครัวตายายมาตาโต้ซอยหนึ่งค่ะ
โอเค
ใกล้อยู่ใกล้ๆกับร้าน ร้านลุงพาค่ะ ขายอ่ะไอ้ขายยี่สิบเบ็ดเตล็ดอะไรเนี่ยร้าน
โอเคนะมาแวะมานะคะคุณป้าโอ้โห
ไอ้
ทุกคนจ้าไม้มงคลนะจ้ามาจ้ามาดูนะจ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเรามาแวะซื้อดินบัวนะคะแล้วก็กระถางนะ แล้วก็ นี่จ้าทุกคนจ้า โอ้นี่ใบนี้กำลังสวยเลยนะคะทุกคนโอ้โหนี่อุดมแบบว่าสมบูรณ์มากนะคะต้นสมบูรณ์มากนะคะเนี่ยทุกคน สวยมากสมบูรณ์มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แขวนแขวนร้อยเดียวนะจ๊ะคุณผู้ชมสวยๆนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะคุณพี่อันนี้ต้องปลูกในร่มเงาแบบนี้นะคะเนาะคุณป้าเนาะพัดนางชีอ๋อ
จ้าจ้า มีกระถางไหมเดี๋ยวป้าจะ
มีค่ะที่บ้านมีค่ะที่บ้านมี
เป็นไม้มงคลเชื่อคุณใสคนมาทำเราไม่โดนหมด
โอเค อ๋อ
พัดนางชีแต่ว่าคนโบราณเขาเรียกหูช้างพระพิฆเนศ
โอเค โอ้ช้าเราต้องปลูกในกระถางแบบนี้นะไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมคะ
อ่าปลูกกับพื้นก็ได้ค่ะเขาจะมีดอกสวยนะ
อันนี้นะคะนี่เนาะบานๆนี่เนาะโอเค
อ่าป้าขายอันนั้นน่ะขาย
ค่ะโอเค